โอเค สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะครับในการแก้ไขปัญหาเมาส์กระตุกนะครับ ตัวนี้ครับเมาส์ผมปกตินะครับ ขยับปกติก็สามารถคีย์ข้อมูลได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการว่ามันเป็นยังไงถึงกระตุกครับ โอเค ดูพอร์ตตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ มันเป็นพอร์ต USB 3 และ 2 รวมกันครับ ผมจะลองดูนะครับในการเสียบเปลี่ยนช่องนี้นะครับ มาไว้ที่ USB 2 นะครับ แล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์ตัว External นะครับ ที่ผมยอมลงทุนให้เลยครับ ก็มาลองเสียบที่ USB 3 นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ลองว่ามันจะกระตุกไหม โอเคครับ เห็นไหม มันก็เริ่มกระตุกนิดนึงครับ คีย์บอร์ดช้าขึ้นครับ คีย์บอร์ดชี้ไปนะ เมาส์ไปครับ เมาส์ขยับอยู่ คีย์บอร์ดชี้ไปครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแก้ปัญหาต่อครับ หลังจากนั้นครับ ลองทำการถอดออก ลองเปลี่ยนเป็นช่อง USB 3 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ช่องเดียวกันครับ ลองเปลี่ยนช่องเดียวกันครับ เสียบเข้าไป ต่อ อันนี้ค้างเลยครับ เมาส์ไม่ขยับเลยครับ โอเค ลองเปลี่ยนใหม่นะครับ หลังจากนั้นครับ ผมลองเสียบนะครับ นี่ออกแล้วไปเสียบพอร์ตด้านหน้าครับ พอร์ตด้านหน้า นี่ครับ เสียบเข้าไป ก็จะแยกกันแบบนี้ครับ มาดู ทำการเทสคีย์บอร์ดกันครับ เร็วขึ้นนะ เห็นไหมครับ ก็จากการสรุปคลิปโอเคทำการเปิดครับ โอเคมาแล้วเราจะทำการทดสอบอีกครั้งดูนะ ว่าตุกไหมครับ นี่ครับเมาส์ ไม่กระตุกนะครับ ไม่กระตุก โอเคครับก็คือเป็นการบอกได้ว่า แหล่งจ่ายพลังงานไฟไม่พอนะครับ โอเคครับก็เป็นการทดสอบเรียกว่า ถ้าคุณใช้ฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับคุณควรเสียบแบบนี้นะครับเพื่อให้แหล่งจ่ายพลังงานไฟพอนะครับเพราะว่าตอนนี้เราใช้ไฟเยอะนะ หรือถ้าคุณมี docking แบบนี้ครับ นี่แบบนี้ ก็สามารถเสียบแบบนี้ได้เลยครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็สรุปคือเรื่องของการจ่ายพลังงานให้พอไม่พอนะครับสำหรับฮาร์ดดิสก์ External แบบตัว นี้นะ ถ้าแบบนี้ครับใช้ได้ปกติครับ โอเคจบครับ